ข้างวัดจะใช้ไม้กระดานเจ็ดแผ่นเนี่ย พาดพาดพาดไปวัดนั่นไหมครับ ได้
เป็นสะดือแม่น้ำโขง ว่าถ้ามันวนปั่นลงไปข้างล่างนี่ มันสิขึ้นมาได้บ่ล่ะเนาะ
เจ้าก็นั่งบังหันตัวมาเดี๋ยวก่อน
เจ้าแม่เทพธิดาสะดือแม่น้ำโขง ลงไป ลงไป
ถ่ายภาพรวมหมู่ด้านนี้เลยนะคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
วังนาคินพญานาคราช สะดือแม่น้ำโขง ไสน้อสะดือเพิ่นอยู่ไสน้อ ไสสะดือเพิ่นอยู่ไสอะ
ฝั่งนั้นนะคะ
ไป ไปเบิ่งสะดือแม่น้ำโขงพี่น้อง ปุ้นสุดพุ้นว่าซั่น
เอา มันเหลียวเห็นอยู่เด้ล่ะ
จังว่าเฮาย่างไปสุดนี่ก็ นั่น ไส
ฉันว่าอยู่
พุ้นสุดพุ้น ไป ย่างไปมันสุดซะก่อน บรรยากาศฝั่งประเทศลาวงามคักพี่น้อง พุ้นฝั่งประเทศลาวเนาะบุตรเนาะ พุ้นฝั่งประเทศลาวพี่น้อง งามงาม นี่บรรยากาศ ไปเบิ่งสะดือแม่น้ำโขงพี่น้อง เพิ่นมีเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องรีบจักหน่อยเนาะ
เพิ่นอยากให้ไปถึงนั่นไว้ เขาเจ้าสิเตรียมโตแต่งโตติ
แต่ว่ามันบ่ไกลดอก ย่างไปคราวเดียว เฮาบ่มาเพิ่นบ่ไปดอก ทางใดเนาะสะดือแม่น้ำโขงเบิ่งหม่องจังใด
พูนครับ
เอา
เบิ่งนี่ก็ได้เนี่ย
ใส่ ใส่หม่องใด
มันหมุนอยู่โค้งๆ สิล่ะ
อ๋อ ที่มันเป็นหมุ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 นบ่
หมุนน่ะ น้ำหลายๆ มันก็สิเห็น
แถวๆ นี่ล่ะสะดือแม่น้ำโขง มาแต่ไสเนี่ยครับ
มาแต่ร้อยเอ็ดจ้า
มาแต่ร้อยเอ็ด
ฝั่งนั้นประเทศลาวบ่ อันนั้นวัดอีหยังของลาว
จักเด้อครับ จักวัดหยังของ
ก็บ่ฮู้จักคือกันบ่
ครับ
อันเฮาก็บ่ ฝั่งเฮาก็บ่ได้ข้ามไปทางพุ้นจักเทื่อบ่
ครับ ข้ามไปนี่แหละ หนองคาย
อ๋อ แถวใกล้ๆ กันนี่ก็บ่ได้ข้ามมาไปมาหาสู่กันติ
ต้องไปทางเรือครับ ท่าเรือ
นั่นบ่ท่าเรือเพิ่น
พู้นอยู่ในบ้าน
ไป พุทธบาท
เอาลูกภูเขานี่จะเข้ากัน
งามเนาะ บรรยากาศ โอ้ หม่องใดหมุนก็เป็นสะดือหม่องหั้นละเนาะ
เป็นสันติ
เป็นแบบหมุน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 แหม
ถ่ายเอาเฮียนประเทศลาว
คือหมายถึงว่าน้ำไหลมาเนาะ น้ำไหลมาแล้วก็สิมาเกี่ยวมาวนเนาะ
นี่สุดยอดตะเก้าหน่อย
ถามเพิ่นจังหวัดอื่นมานี่เนาะ ของแม่น
จ้า มาเที่ยวข้างไกลเอาพวกไปนำเด้อ
ว่ามันเพิ่นเป็นคนพื้นที่ โอ้ย อ่อนซ้อนใหม่ เอาขึ้นมาใส่เรื่อยๆ ตัวนี้พี่น้อง อันนั้นวัดหยัง ผอ. นั่น วัดฟังทางพุ้น
ไม่รู้ ถ้าไทยมีวัด ลาวจะสร้างวัดควบกับไทย มันเป็นตำนานของเขาแต่ไหนแต่ไร คือถ้าไทยมีวัดฝั่งนี้ ลาวก็ต้องมีวัดฝั่ง
อ๋อ ต้องตรงข้ามกัน
ใช่ เขาจะแจก
อันนั้นวัดลาวพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นวัดไทย วัดไทย วัดลาว โอ้ เซลฟี่บ่ อ๋อ
แถวนี้แหละครับ ที่เขาเรียกสะดือแม่น้ำโขง ถ้ามาฤดูแล้งมันจะมีไม้กระดานกาบให้ข้าม
ข้ามไปได้บ่
ครับ มันจะเป็นส่วนที่แคบที่สุดของ
อ๋อ
แม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ นี่บริเวณแถวนี้แหละครับ
หม่องนี้เป็นหม่องที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขง
ใช่ ข้างล่างจะเป็นโขดหินแบบนี้ไหมโขดหินคำ แล้วมันจะมีจุดที่มันลึกมากๆเขาก็จะเรียกว่า
นั่นเด็กเขาเจ้าขี่เรืออยู่นี่ก็แสดงว่าเขาเจ้าไปมาหาสู่กันได้เนาะแถวคนแถบ
ปกติแม่ปกติ
เนาะ
นี่ก็เขียนปกติ น้ำมันเยอะครับมันไม่เห็นหรอก
ตะกี้พี่นี้ไทยใส่สะ
พูด พอได้มาฮอดพี่ที่บูดมือนะเขาก็เฝ้าคือกัน แมน มาฮอดถ่ายรูปมันก็กลับเนาะ
นี่ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ
นั่นเห็นบ่เรือเห็นบ่เรือข้ามไปนี่แสดงว่าไปได้มาได้เด่น
เอาก็ไปมาหาสู่กัน
เออ
เพราะว่า
แล้วเนาะ
เรือก็วิ่งทวนน้ำไหม
เวลามันแล้งคักๆนะ น้ำจะลดลงไปแล้วเหลือเป็นโขดหินแบบนี้ตึ๊ดๆๆแล้วมันจะเหลือไม้กระดาน7
อ๋อ
แผ่น คือหมายความว่า
อยู่ข้างล่างนี่มันเถอะ
ครับหมายความว่าเวลาเขาจะข้ามเขาจะใช้ไม้กระดาน7 แผ่นเนี่ยพาดไปวัดนั่นไหมครับ
อืม
ได้
คนไทย
ต้อง
ไปทำบุญวัดพุ่นน้ำ
ใช่ครับ
อันนั้นวัด
วัดเล่าครับ
ประเทศลาว
วัดลาว
มันเห็นบ่เรือ
แต่องค์พระนอนนี่ผมเห็นตั้งนานแล้วนะผมเป็นเด็กมาผมก็เห็นอยู่แต่สมัย
ตรงส่วนนู้นก็จะเป็นวัดอยู่ฝั่ง
มา 30 องค์พระนอน
น้ำขังซื่อๆเนาะประเทศ
ประเทศลาวนะคะ
ฝั่งประเทศลาว
ก็ได้
อันนั้นก็จะเป็นเรือข้ามฟากวะคะนะ
ดูมีเรือ หาปลา
เรือข้ามฟากบ่
ครับเรือหาปลาก็ใช้วิธีการ
เรือหาปลา
ล่องมาเวลานั้นเขาก็ดับเครื่องแล้วก็มันไหลไปตาม
เอ้าทำไมเขาไม่กลัวน้ำวน
นี่สุดยอด
มืออาชีพ
จากแล้วเขาประจำแล้วเขา
เป็นสะดือแม่น้ำโขงมาทามันวนปั่นลงไปข้างล่างนี่มันสิขึ้นมาได้บ่หรอเนาะ
ค่ะ
คือจังอันบ้านเฮาก็สิเอิ้นไม้
เขาว่ามัน
น้ำหันเรียกไก่
หนูอ่านในนั้นว่าเป็นทรงกลวย
หมุนเป็นทรงกลวย
หมุนเป็นทรงกลวยแล้ว
ที่สิพายุ
แต่ว่าเพิ่นว่าต้องเป็นหนาน้ำ
ระยะ 300 เมตรพู้นดิ
นั่นเด้ เพิ่นว่าหนาน้ำขึ้นเด้ติ่ง
อืม หมุนมาแต่พุ่นโอ้หมองพุ่นติน่ะ เออเบิ่งกันนะ
ไปดูก่อน
หมุนใส่ไก่น้ำแก้วเท่านั้นไก่หมุนใส่ไก่นี่
ไป
นู่นตรงนู้นยังแห้ง
มันบ่
ไหน
ไปทายเข้าไปทายไป
นี่หมุนหนีไหมค่ะ
โอ้นี่ใกล้ๆนี่
ค่ะ
เออ
หมุนติ้วติ้วอยู่
ไป
ค่ะหมุนติว
นี่บ่
เออแสดงว่าหมองคุณบ่อันตรายเนาะหมองนี้สิเป็นหมองหมุนนี่
ติวอยู่
อ๋อ
เออนั่นเนี่ยเห็นอยู่นั่นหมุนเป็นกลวยนั่นละนี่
นี่พี่น้อง
เห็นว่าเป็นขีดต้มปลวกไหลเข้าไปอยู่นั่น
เกิด ย้ายไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ตรงนี้ก็เป็นหมองงานจุดน้ำวน น้ำหมุนนะคะ หมุนเป็นทรงกลวย
ที่เขาเรียกว่าสะดือแม่น้ำโขง
สะดือแม่น้ำโขงคือจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงนะคะ
แล้วก็จุดตรงนี้เป็นจุดที่แคบที่สุด
ที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขงด้วย
แคบระหว่างหมายความว่าฝั่งประเทศลาวกับฝั่งประเทศไทย
ระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งลาว
นะจ๊ะแคบที่สุด
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน บ่แม่นบ่เอิ้นว่าพิพิธภัณฑ์เนาะ
เรียกว่าเขาเอามาเก็บไว้ซื่อๆ เอามารวบรวมไว้
อันนี้คือไม้กลายเป็นหิน
คือมันอายุหลายๆ นะ มันสะสม
ไม้ที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินใต้น้ำเป็นเวลานานๆ ก็จะกลายเป็นหิน
อายุเป็นล้านๆ ปีก็เลยกลายเป็นหิน
เป็นล้านปี เป็นล้าน
นี่ อันนี้กำลังเริ่มนี่ เห็นบ่นี่ นี่กำลังผุพัง กำลังเริ่มนี่ติ่ง แต่ว่าพวกนี้นี่กลายเป็นหินแล้ว จ้ะ ก็สิลอยมานำน้ำโขงนี่แหละ กันนะ โทษเด้อ ขอจับเบิ่งแหน่เด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ อุ้ย เป็นหินอีหลีติ่ง เป็นหินอีหลีพี่น้อง แข็งเป๊ะเลย
ถ้าหยังก็บ่ปัง ถ้าหยังก็บ่ปัง สาธุ ทั่วทีปทั่วแดน